ชีวิตที่เปลี่ยนโลก เบื้องหลังบุคคลสำคัญที่คุณอาจไม่เคยรู้ เคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังความสำเร็จของโลกที่เราเห็นทุกวันนี้ มีใครบางคนที่เป็นผู้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ แต่ชื่อเสียงของพวกเขาอาจถูกลืมเลือนหรือถูกปิดบังไว้ เรื่องราวต่อไปนี้จะพาคุณไปรู้จักบุคคลที่โลกต้องขอบคุณ แม้หลายคนจะไม่รู้จักชื่อของพวกเขาก็ตาม โรซาลินด์ แฟรงคลิน ผู้ไขความลับโครงสร้าง DNA ในปี 1953 โลกวิทยาศาสตร์ต้องตะลึงเมื่อเจมส์ วัตสันและฟรานซิส คริก เปิดเผยโครงสร้างเกลียวคู่ของ DNA ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของชีวิต แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าการค้นพบครั้งนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากผลงานของโรซาลินด์ แฟรงคลิน นักชีวฟิสิกส์หญิงที่ถ่ายภาพโฟโต้ 51 ด้วยเทคนิคเอ็กซเรย์คริสโตโลกราฟี ภาพถ่ายนี้เผยให้เห็นโครงสร้างเกลียวคู่ที่ซ่อนอยู่ใน DNA แต่เธอกลับไม่ได้รับการยกย่องในขณะนั้น โรซาลินจากไปด้วยโรคมะเร็งในวัยเพียง 37 ปี ปล่อยให้ความสำเร็จของเธอถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ช้ากว่าที่ควร นิโคลา เทสลา อัจฉริยะที่ถูกลืม นิโคลา เทสลา นักประดิษฐ์ผู้เปลี่ยนโลกด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ และเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยปฏิวัติระบบพลังงานไฟฟ้า แม้เขาจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกบดบังด้วยชื่อของโทมัส เอดิสันในแง่ของชื่อเสียง เทสลาต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบากในช่วงบั้นปลาย แม้เขาจะทิ้งมรดกทางเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเทียบได้ และตอนนี้โลกได้เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเขาอีกครั้ง แคทเธอรีน จอห์นสัน ผู้หญิงเบื้องหลังความสำเร็จของนาซา ในยุคที่ความเท่าเทียมทางเพศยังไม่เบ่งบาน แคทเธอรีน จอห์นสัน นักคณิตศาสตร์ผิวดำผู้ทำงานในนาซาได้พิสูจน์ความสามารถของเธอด้วยการคำนวณเส้นทางการเดินทางของยานอวกาศในยุคแรกเริ่ม โดยเฉพาะภารกิจที่ส่งจอห์น เกลน นักบินอวกาศคนแรกของอเมริกาให้โคจรรอบโลก เธอไม่เพียงต่อสู้กับการเหยียดเพศและเชื้อชาติ แต่ยังสร้างชื่อให้กับผู้หญิงในแวดวงวิทยาศาสตร์ มารี คูรี หญิงผู้เปลี่ยนแปลงวงการวิทยาศาสตร์ มารี คูรี เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบล และยังได้รับถึง2ครั้งในสาขาฟิสิกส์และเคมี ผลงานการค้นพบธาตุเรเดียมและโพโลเนียมของเธอไม่เพียงเปลี่ยนวงการแพทย์ แต่ยังทำให้วิทยาศาสตร์รังสีมีความก้าวหน้า แม้ว่ามารีต้องเผชิญกับการสูญเสียและการดูถูกจากสังคมในยุคนั้น เธอก็ยังยืนหยัดในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ อลัน ทัวริง ฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตคนนับล้านในสงครามโลกครั้งที่2 อลัน ทัวริง นักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการถอดรหัสเอนิกมาของนาซีในสงครามโลกครั้งที่2 ด้วยผลงานนี้เขาช่วยย่นระยะเวลาสงครามลงและช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน แม้จะมีความสำคัญต่อโลก แต่อลันกลับถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมในฐานะบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เขาจากไปด้วยการเลือกจบชีวิตตนเองลง แต่ปัจจุบันชื่อของเขาได้รับการยกย่องอย่างสมศักดิ์ศรี บุคคลเหล่านี้อาจไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควรในช่วงชีวิตของพวกเขา แต่ผลงานของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงโลกอย่างลึกซึ้ง ทุกความสำเร็จของพวกเขาคือบทพิสูจน์ถึงความพยายามความมุ่งมั่นและความกล้าที่จะฝัน